ไปเรื่องที่ร้อนแรงของบุคคลที่อีกคนหนึ่ง อายุ ยี่สิบแปด เท่ากันน่ะ
ค่ะ
อายุ ยี่สิบแปด เท่ากันกับทราย
คุณลูกพีช
ชายที่ชื่อพีทหรือลูกพีท ประเด็นล่าสุดเป็นประเด็นลุกลามเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ และขณะนี้ทำท่าจะลามไปหาพี่ชายชื่อคุณฟลุกสสพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง
ค่ะ
ท่านผู้ชม ก็ปรากฏว่ามีประเด็นขึ้นมาก็เพราะเมื่อวานนี้ คุณเน็ตธีรพัฒน์ ได้ให้สัมภาษณ์หลังจบรายการโหนกระแส หลังจากเคยมีประเด็นกับลูกชายนักการเมืองท้องถิ่นชื่อดังรายหนึ่ง ถูกฟาดเข้าที่หัวสามครั้งยังไงนะ
ไม้ คือเรื่องเนี่ยมัน สิบเก้า ปีที่แล้วนะคะ
สิบเก้าปี
คุณธีรพัฒน์บอกว่าโดนลูกชายนักการเมืองท้องถิ่น ก็คือสสฟลุกในปัจจุบันพี่ชายของคุณลูกพีชอะ
น้องมั่นใจใช่ไหมจะเอ่ยชื่อไป ฮะ
ก็มันเป็นข้อเท็จจริงที่ทางสสฟลุกก็พูดไว้เองใช่ไหมคะ
เอายังไงถึงขั้นที่เจ้าตัวบอกกะโหลกยุบเข้า ไอ ซี ยู เวลาผ่านมา สิบเก้า ปีไม่เคยได้รับการเยียวยาใดๆถ้าทางฝากนั้นยืนยันว่าเยียวยาอย่างที่ท่านได้เขียนชี้แจงเอาไว้ กรุณาติดต่อกลับมาเลยนะ
ค่ะ
มันจะได้ข้อมูลเนี่ยมันโต้แย้งกันได้ ยังไง
คือที่ได้ออกมาพูดหลังจากที่มันผ่านไป สิบเก้า ปีเนี่ย เป็นเพราะว่าเป็นห่วงคุณลุงกับคุณป้ารถกระบะอะค่ะ ว่าอาจจะโดนเหมือนตัวเองที่สรุปแล้วไม่ได้รับเงินเยียวยาเลยสักบาท
อ่าคุณเด็ดธีรพัฒน์ยืนยันเหรือว่าไม่ได้อ่ะ
บอกที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้รับการติดต่ออะไรมาเลย
อืม
แล้วมันไม่ได้กระทบแค่ชีวิตผม มันกระทบทั้งครอบครัวเลย
อืม
พี่ชายเนี่ยต้อง drop เรียนมาคาใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลต่างๆก็ไม่ใช่น้อย
อื่ม อืม
ผ่านไปแล้วเนี่ยไม่สามารถเรียกอะไรจากอีกฝ่ายได้เลย
อืม
ถ้าจะให้คาดหวังก็คงริบหรี่ เพราะถ้าเขาจะเยียวยาก็คงเยียวยานานแล้วแหละ
อืม อืม
ที่ออกมาพูดไม่ได้อยากจะเรียกร้องอะไร แค่อยากให้สังคมเห็นว่าสิ่งที่ผมได้เจอเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อืม อืม
เคสปัจจุบันเนี่ยผมไม่ทราบเรื่องนะ เพราะว่าระยะเวลามันก็ห่างกันมากแต่อยากมาแชร์ประสบการณ์ในด้านของผมว่าไม่เคยได้รับอะไรเลย
อืม
แล้วก็บอกว่าย้อนกลับไปตอนนั้นน่ะไม่ได้รับความจริงใจ
อ่า
ไม่เคยได้รับคำขอโทษสักคำ ไม่ได้รับกระเช้าแม้แต่กระเช้าเดียว ตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลไม่ได้มาดูแลไม่ได้มาเยี่ยม สมัยนั้นมันไม่มีโซเชียลมีเดีย ไม่ได้มีเรื่องของสื่อที่จะออกมาตีแผ่เรื่องแบบนี้ การต่อสู้ก็เลยค่อนข้างจะยาก
ส่วนเรื่องการเยียวยาตอนแรกตกลงกันไว้ว่าอีกฝ่าย
ทางฝั่งนู้นเขาจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมด และอยากให้เรื่องนี้มันจบลง
อืม
ปรากฏว่าเป็นการต่อรองกันนานมาก แล้วสรุปเราก็ไม่เคยได้รับเลยสักบาท
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยจะมีการไกล่เกลี่ยในทุกครั้งที่จะต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาล
แล้ว
ไปที่ชั้นศาล ศาลตัดสินแล้ว คดีสิ้นสุดก็ยังไม่ได้รับการชดเชยอะไร ตอนแรกศาลเนี่ยให้ชดเชยจำนวนหลักแสน
อืม
สรุปอีกฝ่ายก็ไม่ได้จ่ายเงินในส่วนนี้ซึ่งผมก็จำไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่
อืม เจ้าตัวเยว่ากระทบกับชีวิตของตนพอสมควรทีเดียวเพราะเป็นนักกีฬา มันก็ไม่สามารถเล่นได้ครอบครัวก็เครียดมากจนครอบครัวแตกสลาย ทั้งนี้ทั้งนั้น เอ่อก็ปรากฏว่าหลังเป็นข่าว คู่กรณีถ้ามาชดใช้และเยียวยาเนี่ย มันก็ยินดีแต่มันคงเป็นไปไม่ได้ นี่ฮะอันไหนไปฟังเสียงสิ
ไม่มีติดต่อมาเลยครับ
คำขอโทษ
ไม่มีสักคำครับ
กระเช้า
ไม่มีครับ ไม่มีมาดูแล ไม่มีมาเยี่ยม ไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับ ตอนแรกเนี่ยคือตกลงกันเนี่ยเขาก็ก็พูดแนวนี้ครับว่าเออเดี๋ยวเขาจะจ่ายราคาค่ารักษาพยาบาลให้นะ คือเหมือนเป็นการต่อรองกันมานานมาก ก็คือเราก็ไม่เคยได้รับสักบาทสักสตางค์ครับ ส่งผลส่งผลมากครับ อนาคตที่ผมควรจะได้เป็นอะไรเงี้ยครับ มันก็คือหายไปเลย กีฬาที่ผมเคยเล่นได้ผมก็เล่นไม่ได้ ครอบครัวผมด้วยอะไรเงี้ย คือตอนนั้นเราเครียดมากเนาะจนครอบครัวเราเราแตกไปคือแล้วพี่ชายผมเขาก็ต้องมามามาซวยเพราะเรื่องพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ย
คู่กรณีติดต่อมาจะชดใช้ค่าเสียหายที่ผ่านมาให้เราจะยินดีรับไหมคะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นนะผมยินดีแต่ผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้ <chuckles> คือเขาเขาเป็นแนวแบบเฮ้ยครอบครัวเขาเขาเล่นการเมืองทั้งหมดเลยอะไรประมาณเนี้ยแล้วเป็นการเมืองท้องถิ่นด้วยอะไรเงี้ยครับก็คืออยากให้ไปช่วยตรวจสอบของถึงความโปร่งใสของเขาหน่อยผมไม่ได้ว่าเขาทุจริตหรืออะไรนะครับเออคือมันมันมันควรจะตรวจสอบหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เคยมีเรื่องเรื่องเคสต่างๆที่มันไม่ค่อยดีที่เขามาทำร้ายผมอย่างเงี้ยเขาเขาพยายามฆ่านะครับ ถามว่าแล้วแล้วผมอะชีวิตผมผมผมได้อะไรตอบแทนกลับมาบ้างไหมไม่มีแล้วเขาเขาแค่อะไรเขาแค่เข้าสถานพินิจแป๊บเดียวเขาก็ออกมาแล้ว
นี่แหละฮะท่านผู้ชม เอามุมนี้ถ้ามองจากอีกมุมหนึ่งเจ้าตัวเองเคยโพสต์เมื่อปีอะไรนั่นน่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมหาตรงนี้สักนิดหนึ่ง ฮะ
ตอน ช่วงก่อนเลือกตั้งปีหกหกค่ะ
นี่ไง อ่าโพสต์ไว้เมื่อสิบสี่พฤษภาอ่าโพสต์ไว้เมื่อสี่พฤษภาปีหกหก
ก่อนเลือกตั้งวันที่สิบสี่พฤษภาคมหกหก
อ่าคือมีการพูดถึงเหตุการณ์สองเหตุการณ์ และเจ้าตัวโพสต์ในตอนนั้นเหมือนกับว่าถูกหยิบยกออกมาในช่วงใกล้วันลงคะแนนเลือกตั้งสิบสี่พฤษภา
ค่ะ
เอาเรายกเฉพาะเหตุการณ์แรก
เหตุการณ์แรกบอกเป็นเรื่องที่เกิดกับเพื่อนในโรงเรียน
อ่าเมื่อปีสี่เก้า ใช่ไหม
ขณะนั้นนะผมเป็นเยาวชนอายุ สิบห้า ปี
อ่าตอนเป็นเยาวชน
หลังเกิดเหตุผมก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
อืม
ศาลมีคำพิพากษาและคดีจบไปนานแล้ว
อืม
ผมถูกส่งเข้าสถานพินิจจนครบระยะเวลาที่ศาลกำหนด
อืม อืม
แล้วก็บอกว่าหลังจากนั้นเป็นต้นมาผมใช้ชีวิตอย่างมีสติเสมอมา ไม่เคยมีเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นอีก
อืม
จนผมได้ลงสมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีและได้รับเลือกตั้ง
และ
ในช่วงเวลานั้นผู้เสียหายก็มิได้นำเรื่องนี้มาพูดต่อสาธารณชนแต่อย่างใด
อืม
ผมเข้าใจได้ว่ามันเป็นเรื่องเก่าที่เกิดมานานแล้ว และผมเองก็ได้รับการพิจารณาโดยกระบวนการยุติธรรมเสร็จสิ้นแล้ว
ปัญหาตอนนี้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวนักข่าวการเมืองไปตามดูเรื่องการชดใช้เยียวยาไปอย่างที่เขากล่าวหาไหมว่าไม่ได้เยียวยาเขาอ่ะ
ค่ะ
เพราะทางฝ้าของคู่กรณีเมื่อเหตุการณ์สิบเก้าปีก่อนตอนที่คุณฟลุกอายุสิบห้าเนี่ย ก็ออกมาบอกว่าที่ออกมาพูดเพราะเป็นห่วงคุณตาคุณยายหรือเรียกว่าคุณลุงคุณป้านั่นแหละ
ว่าเดี๋ยวจะไม่ เดี๋ยวจะไม่ได้เงินเยียวยาสักบาทเหมือนเหมือนตัวเขา
อ่ะ เพราะฉะนั้นก็ให้ความเป็นธรรมดูลองตรวจสอบดูนักข่าวถามดูซิ ว่าเป็นยังไง